สวัสดีครับ น้องไม่ ทิดชัย Channel นะครับมื้อนี้ ก็มาหา เข้าป่าหาเห็ดเนาะครับ ว่าเมื่อกี้ พ่อบ่มีโชคสิหมานบ่ครับก็น้องไม่ครับฝากพี่น้อง ที่เที่ยวป่าเที่ยวเขานะครับ เที่ยวป่าหาเห็ดเอ่อมีโชคหมานจังใด ก็สิได้ ลงคลิปให้พี่ให้น้องได้เบิ่งให้ได้ เห็นกันเนาะครับก็จังใดก็ฝากติดตาม นะครับช่องทิดชัย Channel นะครับไปพุ่นละครับมื้อนี้เขาก็เข้าป่าไปในไหนพุ่นละครับเขาเลิกเตือพุ่นละมื้อน่ะเพราะว่าก็ได้ยินข่าวว่าเห็ด หน้าแลเห็ดกอเห็ดทานมันออกหลายครับ ไปครับพุ่นละเข้าไปไหนพุ่นละครับ โอ้ยพอดีพี่น้องเข้าป่าปั๊บก็พ่อเห็ดโอ้ยเห็ดขมด้วยเนี่ยเนาะ เอากินได้เห็ดนี่บ่ขมมันดอก เอา เอาหน้าขาวครับพี่น้องเข้ามาพอละหน้าขาว เสร็จแล้ว โอ้นี่เป็นเห็ดหน้าขาวตัวนั้น หน้าขาวโอ้ยหลุดมือ ขาวลากอยู่ ย่างเฮียงกับบ่ได้ที่เหยียบ โอ้โหอยู่ เหลียอยู่เหลียอยู่ งานเบิดแล้ว เขากำครับอู้มันดอกเงี้ยแทนเกิดอยู่น้ำฝน โอ้ โอ้โถบ่ไม่โค้งขุดออกซะเลยนะ เขากำเงี้ย มันเขากำเขาลำตัวนี้ น่าเขียวครับงามๆกำลังสดเลย อยู่บ่ โอ้ครับ มันแล้ว ได้ละงูกไข่หนึ่ง เงี้ยเลย เงี้ยเลย ขาวจุนพุนเลย เอาสงที่คือแล้วครับบันนะ เห็ดทานครับ เห็ดทานครับ ยังงามเลย สามดอก กำลังอ้อๆ โอ้เงาเงี้ยเลยดังปุดหลุด ป้าบ้านมีดบ่เขามันยังไงพูดอ่ะ สามอันแล้ว กำลังเอา กำลังงาม เอ้าก้ออีกพี่น้อง โอ้พอดอนเห็ดกอ ก็กำลังตูม เห็ดกอตูมหน่อยครับ เอ้ยกำลังตะหักเอาเปาะอยู่ เอาเบิดละแต่เป็นเห็ดกองามๆ โอ้พอเห็ดกออีกแล้วครับห่วยคือส่งมันแต่เห็ดกอแท้มือนี่ไหม โอ้ ดอกงามใช่ไหมพูดอะ กอครับ กอหน่อย นี่กอหน่อย สองดอก มาแหล่งี้ครับ ครับโอ้หน้าขาวมูนี่ไหม หลายเติบตัวเนี่ยมันจะดอกงามๆบานๆ เพียขึ้นมาเพียอีกอะ นี่เห็ดหน้าขาว ตั้งว่ามันเห็ดละโงกแล้วเนาะเกิดอะไรยังไง โอ้ตาสีเหลือง บ่ทันเฒ่าหรอกกำลังแข็ง บ่ทันได้เฒ่าถ้ามันเฒ่ามันต้องดอกมุนๆนี่มันดอกมันใสอยู่ โอ้ ยังบ่เบิดแล้ววะ เพิ่งแดงครับ ขายาวไปเลยเลย กอครับ กอ กออีกแล้ว โอ้ผึ่งแดงกำลังงาม เดี๋ยวเลยอีกดอกนึง จุ่มหน่อยๆเอ้าหลุดมือ เอาเบอร์สามดอกนี่เลยมั้ง ผึ่งเลี้ยงครับโอ้เนี่ยเบิ่งง่ายๆครับผึ่งกันน่ะสังเกตเบิ่งที่มีแมงมีตอมนะครับเนี่ยพวกแมงมีตอมมันจะหอมมันมักรสชาติเป็นใบตองปกอยู่ ใบตองปกอยู่ก็สร้างเคลียร์หารถครับมันที่แมงมีผึ่งแดงผึ่งอันนี้แหละ อยู่ใต้ ใบตองนะครับ ทานครับ ทานหอม ละโงกบานพี่น้อง ละโงกบาน ดอกนี้ก็คือทรงเหลือเครื่องเดียววุ่นนี่ก็ได้ เกิดบ่ได้ดินมันแข็งถึง ครับสองดอก พออีกแล้วครับพี่น้อง เห็ดก็สองดอก ครับกำลังงาม เห็ดกอครับ อืมมื้อนี้ทรงมันแต่เห็ดกออยู่ กออีกแล้วครับอยู่เป็นแป้นเลย ดอกพวกนี้นี่คือหลอดตาคนบ่เห็นพุ่นน่ะ ครับพี่น้องครับ เห็ดทำฟันเนี่ยผู้ใดเคยกินบ่ แต่ผมมักมักเนี่ยล่างล่างอันปอกออก เสียบจีน้ำท้าน้ำปลา ปิ้ง โอ้ยแซ่บครับเนี่ย เห็ดน้ำฟันก็เริ่มออกแล้วครับนะถ้ามันออกเห็ดน้ำฟันโอ้ หาลังมูนี่บัก ว่ามันเป็นเครื่องตาครับ แต่บ่ใส่ผลมูดอกไม่ใช่ดำ ล่างล่างจักน้อยท้า น้ำปลา ปิ้ง แซ่บครับยำปัดปัดปัดดีดี ไป หาหมูอีกก่อนครับเพื่อพ่อ เห็ดกอครับอยู่เป็นแปลน เดินเดินเลย เป็นแปลนเลย ดอกนี่ตะเลตุนแท้ นี่เครื่องเดียว <laughs> เครื่องเดียวเขาหล่อมันมาใส่เกิดเครื่องเดียวสิบุญนะ โอ้ พอแล้วครับเห็ดกอ โอ้ดอกแดงเบอร์เลยเลยสมบูรณ์แข็งเป๊กเลย อย่างงามเลยครับ อืมหันมาหน้าแหล่ไงครับ เห็ดหน้าแหล่ไง ดอกดอกนี้ก็ เกิดยังไงมันหมุนดินขึ้นมา <laughs> สองดอกนี่ที่ดินแข็งคักเลย จนมุนจนแยกดินขึ้นมา โอ้ยเนาะเกิดทุกเกิดยากนะเนาะ โอ้ โอ้กำลังงาม ขอหมู สามดอก โอ้หักโอ้หัก แห้งยันหักแห้งหักเนาะ พี่กินแล้วละเข้าก็ได้ ก้อนที่มือน่ะ สามดอก หนาแล้วอยู่แล้วครับโอ้หนาแหละโอ้ดอกนี่คือเป็นขาเบาๆสิ ดอกมันงามอยู่แต่ขาอยากหลมเนาะเห็ดอันเนี่ย เป็นประเพณีของมันนะ อืมอืม ขาอยากอันเถ่า สามดอกครับ นี่มูอยู่บุญ เอาสามดอก โอ้เพียอีกดอกสองดอกน้อยๆอยู่ใต้ใบตองเพียหาว่าข้าก็เห็นว่าอยู่กับหมดพร้อม หมดอะไร หยาดหมดได้บัดนี้ นะครับสองดอกน้อยๆดอนมันครับมองเนี่ย นั่นแหละ จะเป็นดอนมันเป็นหมูมันถ้าพ่อหมูก็คือได้ ออกลายอะครับ นี่ครับอีกสองจุ่มน้อยๆ สามจุ่ม กำลังโผล่ครับมันกำลัง เกิดใหม่ แต่ดอกเถาก็มีผลอยู่ ครับโอ้เห็ดท่านครับพี่น้องมันนะเห็ดท่านเลียด นี่ดอกงามๆเลย เห็ดท่านเลียดครับ พ่อหมูหนึ่ง หลายดอกเตือบอยู่ครับ กำลังดอกงามกำลัง กำลังสดกำลังแข็ง เป็นหนึ่งจิ้มเกี๊ยว ตำพริกดิบโอ้คักเห็ดท่านนั่นน่ะ หวาน ครับอีกดอกนึง โอเค ทานเลียด หามูลก่อนนะ ยังแห้งบ่ได้ก็ย่านเหยียบ ใบตองมันปก นี่ดอกนึง โอ้ ชี้ยากอะไร สิบ่เต็มตาอยู่กับนี่ติบ่น่ะ คือสูงหลายๆดอกเติบ บ่ เห็ดทานครับ ทานหน่อย เห็ดกอน้อยครับโอ้เห็ดกอดงน้อย เห็ดกอดง ไอ้ดอกนี้เท่า อืม ดอกน้อยแต่ก็กินได้ครับบานคือกันแหละคือเห็ดกอใหญ่แหละครับ แต่ดอกดอกน้อยของเห็ดกอที่ผมเก็บมาที่ผ่านมาบางหันเนาะครับเนาะ แต่มันก็ บานคือกันแหละครับ บ้านเขาเอิ้นเห็ดกอน้อย ครับเกิด เป็นหมู่เป็นหมู่อยู่ ครับ <coughs> กอน้อย ดอกนี้เท่าแล้ว เกิดเป็นหมู่เป็นหมู่อยู่ มันเถ่าเขาไว้นี่แหละครับให้มันเป็นเชี่ย ครับล้างมาสิครับ ล้างมาพี่ อย่าอย่าโอ้เกิดเป็นหมู่เป็นหมู่อยู่ หลายอยู่ นี่เท่า <coughs> เก็บกองไว้ก่อนค่อยเอาใส่กระตา ไปที่ย่างเหยียบ เป็นแพ้ไปเลยครับ <coughs> โอ้เหยียบเนาะ โอ้จุ่ม จุ่มหน่อย นี่เถามันเป็นเสีย ปีหน้าได้มาเก็บอีก นะครับลงมาใส่อีกอ่ะ มีสองมันปกเบิ่งบ่คักก็บ่เห็น มันเกิดใต้ใบตอง ยาวเหยียดเลย อีกดอกหนึ่ง บ่หลุม เถาบ่นะ เถาแล้วมันนี้ มันเกิดอีก เก็บของไว้ก่อนค่อยใส่กระตา เถาแล้ว เอาแต่ดอกนุ่มๆ เถาๆเขาบ่เอา ไว้เห็นเป็นเชื้อมัน แตก เอาแตก เอาแตก มีทางเดินมีทางนี้มีอีกบ่โอ้เสียล้ำอีก เสียโอ้อยู่ใต้ตีน นี่ก็เหยียบ โอ้เหยียบจนปีแล้วบ่เห็น นี่ก็บ่เท่าแล้วบ่ดอก ใส่ไปตองเถอะ มันสูงกว่าที่เท่าที่ไหน เท่าพอ แต่ดอกนุ่มๆมันละ เท่าไว้แมว โอ้หาที่อีกแท้ นางโมเมนเห็ดละงูกแล้วเนาะหลายๆจังซี่ นี่แกงแซ่บแท้ อ้าวครับ เดี๋ยวให้กินพี่อีกอะ แท้อยู่ เท่ากว่านะ คือมันคนกับบุกละสี่สิบกว่าห้าสิบพูดอะไรนี่ก็ได้ อยู่กันสิบห้าสิบหกดอก เท่า โอ้ยังนุ่มอยู่ แตกบ่ดอกแตก อืมอันนี้แค่นี้อยู่ในสิบแปดที่นี่เป็นคนน่ะ อืมเนี่ยอีกอ่ะ ที่ที่รถไปตองปกหรือไม่ปก เนี่ยครับว่างั้นนะที่เก็บกองไว้กองไว้ถึงดอกเท่าดอกบ่เท่า ว่า เก็บกองไว้อยู่ทั้งใดเนี่ยล่ะฮึย่างว่าทุกที่เลยว่างั้นนะ ที่กองหนึง นะครับกองหนึง <laughs> พูดเด้อ นี่อีก ถึงเอาแน่บ่เอาแน่นะครับมันเท่า แน่บ่เท่าแน่ก็ บ่เก็บเอาเลยครับนี่ซุ้มกองไว้ที่ เก็บว่างั้นนะครับผลงานที่เก็บว่างั้นนะ นะครับ นี่ครับ แทงแกซุ้มเก็บกองไว้ว่างั้นเพีย ซุ้มนี่ ถือว่ามันเถ่าได้ครับบ่เอานะ พวก นะครับ ที่บ่เอานะครับ <laughs> จึงน้อยค่อยเริ่มต้นต้อยครับ มาเลยไงครับบางหันพ่อแดงแดงดำดำมาแล้ว มาพ่อแหล่มันนะ ดอกงามอยู่ครับบ่พ่อบางหันหามมาโคกนึงแล้ว มาพ่อนาแหล่ ครับ ดอกแข็งดีอยู่บ่โซดอก โอ้ดอกดีเฮงนุ่มครับ เอาๆเลย แหล่เงี้ยอีกแล้วครับโอ้ แหล่เงี้ยอีกแล้ว อืออลังการงานสั่งเลย พวก ยางเงี้ยเลย นั่นแหละครับ นั่นแหละหน่อยเบิ้ลหน้าแหล่เงี้ยคือเบิ้งหันดอก ครับโอ้ยางไปยางมามาพ่ออีกแล้วครับกอ เห็ดกอเห็ดกอ อืมกองไว้ก่อนครับกองไว้ก่อน โอ้ดอกตัวละงามเลยบางหันออกจากเห็ดนาแหล่มาครับ มาพอเห็ดกอจุ่ม กำลังอ่อๆนุ่มๆเลย นิ่มๆเลย ครับ โอ้ ดอกนี้เงี้ยอยู่แต่แข็ง แข็งเป๊กเลย ครับจุ่มกำลังงาม คุณครับอีกอ่ะ คุณตัวนี้อีก โอ้เกิดเบียดเกิดแง่กันเนาะ มีอีกบ่หนึ่ง นี่เนาะ โอ้สงคือสงคือ สามดอก กออีกแล้วครับ จุ่ม สองจุ่มครับ สองจุ่มนี่ดอกน้อยๆนี่ก็เอาเลยเนาะ จงไว้จงไว้เนาะ ไว้นี่แหละไม่เห็นไง ครับโอ้ยทางออกไกลหอดรถแล้วครับเห็ดทาน เห็ดทานครับ ไกลหอดรถแล้ว เก็บออกไป ย่างไปเรียกก็ถึงรถครับ ถึงรถพี่ครับมีอีก มันเบิดครับ เสร็จแล้วดอกนึงอยู่นี่ว่ากันวันนี้ แบบแบบอยู่ ทานเลียดครับ ไปหอดรถแล้วย่างออกไปจังน้อยก็ถึงรถแล้ว ครับมื้อเนี่ย ผลงานของเฮามื้อนี้นะครับจากเช้าที่ผ่านมาครับก็ ย่างเข้าไปพุ่นแล้วครับเข้าไปดงลึกๆพุ่นแล้วครับตามที่ถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องได้เบิ่งแล้วครับ ก็ สำหรับมื้อนี้นะครับน้องใหม่ครับทิดชัย Channel ก็ขอฝากพี่ฝากน้องนะครับให้ฝากติดตามกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับให้เป็นกำลังแรงใจของ ทิดชัย Channel นะครับได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆมาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งต่อไปครับสำหรับคลิปนี้มื้อนี้นะครับก็เป็นคลิปแรกแหกหมานของเฮานะครับก็ผลงานก็นี่แหละครับ ก็พอได้อยู่ครับ สวัสดีครับ